ใช้เวลาที่ลูกเรียกเราบ่อยๆจนเราเบื่อ ช่วงเวลาพวกนั้นล่ะครับ เมื่อโตขึ้นเขาจะเรียกเพื่อน เขาจะไม่ได้กลับมาเรียกเรา เรียกเขากลับมาด้วยนิทาน แล้วเขาจะอยู่กับเราไปจนโต ชัยฤทธิ์ ศรีโรจน์ฤทธิ์นะครับ หรือพี่มูนะครับ ทำงานมาหลายอย่างมากเลย เป็นนักเล่านิทาน เป็น เคยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย เป็นบรรณาธิการหนังสือสำหรับเด็ก เป็นคนเขียนนิทานด้วย แล้วก็เป็นวิทยากรนะครับ อบรมคุณครูประถมวัย ให้ความรู้คุณครูทั่วประเทศไทย เป็นวิทยากรและที่ปรึกษาให้กับแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่านด้วยนะครับ แต่ผลงานเล่มแรกเป็นผลงานที่ได้รับรางวัลจากการประกวดนิทานมูลนิธิเด็กนะครับ เรื่องสงครามขนมหวาน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขียนจากประสบการณ์ในวัยเด็กของตัวเอง อันนี้คือเล่มแรกที่ได้รับการพิมพ์ อันนี้คือเล่มแรกที่เขียนบรรพคิดก็เอามาพิมพ์เรื่องของขวัญของหอยทาก สองเล่มนี้เป็นผลงานที่อยากให้ทุกคนได้ลองอ่านงานของโมนะครับ ถ้าพ่อแม่อยากให้ลูกมีนิสัยส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็กๆ พ่อแม่ต้องเป็นคนที่อ่านก่อนครับ อ้าวแล้วพ่อแม่จะอ่านอะไรล่ะ แล้วถ้ามีพ่อแม่บอกว่าโอ้ฉันเป็นคนไม่ชอบอ่านเลย ก็อ่านนิทานนี่แหละครับ เพราะว่านิทานมันสั้นง่าย กระชับจบเร็ว ถ้าเมื่อไหร่เราอยากเล่านิทาน เรานอนบนเตียง แล้วก็เล่านิทานกับลูกได้ ดับไฟสลัวสลัวให้ลูกเนี่ยพร้อมนอนเลย แต่เมื่อไหร่อ่านหนังสือ เอาลูกมานั่งตักครับ แล้วอ่านหนังสือด้วยกัน เพราะฉะนั้นแยกสองคำนี้คือเล่านิทานอ่านหนังสือออกจากกัน เด็กก็จะได้กิจกรรมด้านภาษาครบทั้งฟังพูดอ่านและเขียนเลย ภาพเนี่ยมีความสำคัญกับเด็ก เพราะเด็กไม่ได้อ่านหนังสือออก เด็กอ่านภาพออก เพราะฉะนั้นภาพเนี่ยจะต้องดี ภาพเป็นตัวนำคำก่อนเสมอในสายตาเด็ก แต่ผู้ใหญ่เนี่ยจะใช้คำนำภาพเพื่อให้เด็กเนี่ยได้ข้อมูลของหนังสือภาพสำหรับเด็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเลือกภาพที่หลากหลาย หาเทคนิคแปลกใหม่ทางด้านศิลปะมานำเสนอ ซึ่งมันมีอยู่เยอะมากๆจริงๆครับ ไม่มีใครอีกแล้วที่ดีเท่าพ่อแม่ในการดึงลูกให้ช้าในโลกที่รวดเร็ว เพราะฉะนั้นนิทานเปิดได้ด้วยมือครับ ค่อยๆเปิด ค่อยๆสัมผัส เด็กเรียนรู้จักกระดาษ เห็นตัวอักษร เห็นภาพ สุนทรียะพวกนี้เสพได้ มันจะหล่อหลอมให้เด็กเนี่ยเติบโตมาเป็นคนที่มีรสนิยมที่ดี ทั้งภาพ รายละเอียดของภาพประกอบ และคำที่แตกต่างกันทั้งร้อยแก้ว ร้อยกอง สารคดี บันเทิงคดี เพราะฉะนั้นเด็กจะเติบโตมาเป็นคนที่มีสุนทรียภาพในตัวเองสูงมากครับ